สวัสดีค่ะครูใหม่นะคะ วันนี้กลับมาเฉลยข้อสอบ O-NET วิชาภาษาไทยป.6 ปีการศึกษา 2562 ต่อในข้อที่ 31 ถามว่า ข้อใดคือคุณค่าที่ได้จากบทประพันธ์ข้างต้นนะคะ ซึ่งเป็นบทขยานที่เด็กๆเคยท่องไว้แล้วตอนป.6 เนาะเดี๋ยวเราไปท่องพร้อมกันอีกหนึ่งรอบค่ะ เมื่อทำการสิ่งใดใคร่ควรคิด เห็นถูกผิดแก้ไขให้พ้นผ่าน ใช้สมองตรองตริคิดพิจารณ์ ปรากฏงานก้าวไกลไม่ลำเค็ญความสำเร็จจะว่าใกล้ก็ใช่ที่ จะว่าไกลหรือก็มีอยู่ให้เห็น ถ้าจริงจังตั้งใจไม่ยากเย็น และจะเป็นผู้ชนะตลอดกาลนะคะ หลังจากที่เราท่องบทอาขยานนี้จบแล้ว เราก็จะได้ข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องของความตั้งใจ ความพยายามจะทำให้เราประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ ดังนั้น ใจความสำคัญนะคะคือความจริงจังตั้งใจนะคะ ก็จะสำเร็จไม่เกี่ยวข้องกับความรู้หรือค่านิยม หรือความเชื่อใดๆเนาะ ข้อที่ 31 คุณครูใหม่เฉลยนะคะ ตัวเลือกที่ 1 ข้อคิดค่ะ แล้วพบกับข้อที่ 32 ข้อสุดท้ายนะคะ คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ